รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน หรือ เอ็กโก กรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
ยิ่งเก็บโลกก็ยิ่งได้ แค่โหลด สแกน เก็บที่แอป คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก ทุกต้นที่เก็บได้จะถูกปลูกจริง เพื่อเพิ่มการดูดซับก๊าซเรือนกระจกให้กับโลก คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก โหลดเลย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Energy Time นะคะ ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่กับดิฉันกัญญาเลขาวัฒนะค่ะ ต้องขอต้อนรับทุกท่านนะคะ สู่ Energy Time นะคะ ก็มาเจอกันอีกแล้ว ถึงแม้ว่าวันนี้นะคะ เราจะเจอกันเพียงลำพัง แต่ว่าก็ไม่ต้องห่วงค่ะ เรื่องพลังงานเนี่ยก็จะนำมาฝากกันเหมือนเช่นเคย แล้วก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นจำนวนมากเลยนะคะ ที่จะนำมาฝากกันแล้วก็พูดคุยกันนะคะแหมไม่เสียเวลาไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ที่ทางบริษัทปตท.จำกัดมหาชน โดยคุณเชิดชัยบุญชูช่วย รองกรรมการผู้จัดการใหญ่นวัตกรรมและธุรกิจของปตท.นะคะ บอกว่าปตท.ค่ะได้มีการตั้งเป้าที่จะเพิ่มสัดส่วนกำไรนะคะ จากธุรกิจกลุ่ม Future Energy and Beyond นะคะ ให้มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นี้นะคะ เพราะมองว่าคือต่อไปเนี่ยธุรกิจใหม่เนี่ยต้องมา แล้วก็อนาคตเนี่ยก็มีธุรกิจที่น่าสนใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยธุรกิจใหม่นะคะ ภายใต้ Future Energy หรือว่าพลังงานแห่งอนาคตในปีนี้นะคะ ก็จะมีที่น่าสนใจที่น่าติดตามเนี่ยก็คือธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถ อี วี แต่ว่าปตท.เนี่ยจะทำแบบครบวงจรเลยทีเดียวนะคะ เริ่มตั้งแต่ผลิตให้เช่าแล้วก็มีธุรกิจต่างๆ รวมทั้งมีการรับจ้างผลิตด้วยนะคะ ก็ไปดูกันนะคะ เพราะว่าเริ่มกันที่ทางบริษัทอรุณพัฒน์จำกัดนะคะ ซึ่งจะเป็นโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถ อี วี ก็บอกว่าจะมีการผลิตเชิงพาณิชย์เนี่ยภายในปลายปีนี้หรือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง ส องพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการให้บริการเช่ารถ อี วี ด้วยนะ แต่ว่าจะเป็นการให้เช่าเนี่ยผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์มนะคะของทางบริษัท อี วี มีพัฒจำกัดนะคะ ก็มีการวางแผนว่าจะต้องมีการเพิ่มจำนวนรถ อี วี เนี่ยให้ที่จะให้เช่านะคะ เพิ่มขึ้นจากปัจจุบันเนี่ยตอนนี้มี เจ็ดร้อย คันแล้วต่อไปเนี่ยปลายปีนี้น่าจะเพิ่มเป็น สองพัน คันนะคะ ต่อไปคือถ้าใครอยากจะลองทดลองขับก่อนว่าเอ๊ะรถ อี วี เนี่ยเหมาะกับเราไหม ลักษณะการขับเป็นยังไงเนี่ยเราก็สามารถเช่าได้นะคะของ อี วี มี Plus นะคะ เพื่อไปทดลองขับก่อนเนาะ ถ้าชอบถูกใจอะไรเงี้ยค่อยไปถอยมานะคะ นอกจากนี้เองนะคะก็ยังมีการเร่งขยายสถานีชาร์จ อี วี ด้วยนะคะ ทั้งนอกและก็ในสถานีบริการน้ำมัน เพื่อให้ครอบคลุมทั่วประเทศเลยนะคะนั่นคือในส่วนของที่มีออกมาแล้ว แต่ว่าในส่วนของโรงงานผลิตเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะ ก็จะมีโรงงานผลิตรถ อี วี ของทางบริษัท Horizon Plus จำกัดนะคะ อันนี้คาดว่าน่าจะมีการก่อสร้างโรงงาน แล้วก็จะแล้วเสร็จเนี่ยภายในปลายปีนี้ และหลังจากนั้นเนี่ยปีถัดไปเนี่ยก็จะมีการผลิตเชิงพาณิชย์ได้ ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยก็อยู่ระหว่างการเจรจากับทางค่ายรถยนต์นะคะ ที่เขาต้องการจะเข้ามาทำตลาดรถยนต์ อี วี ไม่ว่าในประเทศเราเองหรือว่าจะผลิตแล้วก็ส่งออกไปยังอาเซียนด้วยนะคะ เพราะว่าทาง Horizon Plus เนี่ยเขาต้องการที่จะมีการรับจ้างผลิตด้วยเนาะ แล้วก็คาดว่าน่าจะมีกำลังการผลิตเฟสแรกเนี่ยประมาณสัก ห้าหมื่น คันต่อปีนะคะ ในส่วนของธุรกิจแบตเตอรี่เองก็มีเหมือนกันนะคะ ธุรกิจแบตเตอรี่เองเนี่ยก็มีการร่วมทุนกับโกชั่นไฮเทคนะคะ ตั้งบริษัท เอ็น วี โกชั่นจำกัดนะคะ เพื่อดำเนินธุรกิจนำเข้าประกอบแล้วก็จัดจำหน่ายโมดูลแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนคุณภาพสูงนะคะ คาดว่าจะสร้างโรงงานผลิตเนี่ยแล้วก็แล้วเสร็จเนี่ยภายปลายปีนี้เช่นเดียวกันนะคะ กำลังการผลิตเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง กิกะวัตต์ชั่วโมงต่อปีนะคะ ไม่พอค่ะ ก็ยังมีการจับมือกับบริษัทนะคะ ตั้งโรงงานประกอบแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบ Cell to Pack ด้วยนะคะ ก็คาดว่าจะเริ่มผลิตเนี่ยภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่าปีหน้านะคะ อันนี้กำลังการผลิตประมาณ หก กิกะวัตต์ชั่วโมงต่อปีนะคะ ไม่เพียงแค่นั้นค่ะ ยังมีธุรกิจพลังงานหมุนเวียนด้วยนะคะ ก็ในส่วนของธุรกิจพลังงานหมุนเวียนเองนะคะ ก็คาดว่าไตรมาสสองค่ะ ทาง Avada Energy Private Limited นะคะ หรือว่า เอ อี พี แอล นะคะ ซึ่งดำเนินการโดยบริษัท Global Renewable Energy จำกัดมหาชนหรือว่า จี อาร์ เอส ซี นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของ จี พี เอส ซี หรือว่าบริษัท Global Power Energy จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นแฟลกชิพของทางปตท.นั่นเองนะคะ ก็เขาสามารถชนะประมูลโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ในอินเดียได้นะคะ ถึง หก โครงการด้วยกันค่ะ กำลังการผลิตติดตั้งรวมนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม เมกะวัตต์นะคะ ก็จะส่งผลให้ทาง เอ พี อี แอล เนี่ยมีกำลังการผลิตติดตั้งรวมอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เมกะวัตต์เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เองค่ะทางบอร์ดของ จี พี เอส ซี นะคะก็ได้มีการอนุมัติเพื่อขยายขอบเขตการดำเนินงานนะคะในธุรกิจของ เอ อี พี แอล ให้ครอบคลุมธุรกิจระบบกักเก็บพลังงานแบบแบตเตอรี่ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีการชำระหุ้นเพิ่มทุนตามสัดส่วนการถือหุ้นถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ใน เอ อี พี แอล ด้วยนะคะ เพื่อที่จะเอาไปใช้ในการพัฒนาโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ด้วยนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่มีการขยายการลงทุนอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวแล้วก็ยังไม่หมดนะคะ ปตท.เนี่ยเขาเตรียมเพิ่มสัดส่วนกำลังผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เพิ่มขึ้นจากเป้าหมายเดิมเนี่ยที่ตั้งเอาไว้ว่าในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ยจะมีกำลังการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน เมกะวัตต์นะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นการลดกำลังการผลิตไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติลงนะ ต่ำกว่า แปดพัน เมกะวัตต์ด้วยนะคะไม่เพียงแค่นั้นค่ะ ยังมีธุรกิจใหม่ๆนะคะ อย่างเช่นธุรกิจไฮโดรเจน อันนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ ซึ่งทางปตท.เนี่ยเขาร่วมกับทางบริษัททางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.บริษัท Aqua Power จำกัดนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นประเทศที่มาจากซาอุดิอาระเบีย ก็มีการศึกษาโครงการผลิตไฮโดรเจนสีเขียว และผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวเนื่องด้วยนะคะ บอกว่าน่าจะได้ข้อสรุปภายในสิ้นปีนี้เหมือนกันนะคะ ซึ่งขณะเองนี้เองเนี่ยก็ต้องยอมรับนะคะว่าต้นทุนการผลิตพลังงานหมุนเวียน ทั้งโซลาร์เซลล์ ทั้งพลังงานลมเนี่ยมีต้นทุนที่สูงขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในประเทศไทยเนี่ยที่มีต้นทุนสูงกว่าประเทศซาอุดิอาระเบีย เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อนำไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนมาใช้แยกไฮโดรเจนจากน้ำเนี่ยอันเนี้ยอาจจะทำให้ต้นทุนการผลิตกรีนไฮโดรเจนเนี่ยสูงกว่าราคานำเข้าเฉลี่ยประมาณ หกถึงเจ็ด เหรียญสหรัฐต่อกิโลไฮโดรเจนได้นะคะ ดังนั้นหากต้องการให้เกิดโครงการกรีนไฮโดรเจนขึ้นในประเทศไทยแล้วเนี่ยสักประมาณ สองจุดสองแสนห้า ตันต่อปีนะคะ ก็หรือว่าเทียบเท่าประมาณแอมโมเนียสัก หนึ่งจุดสอง ล้าน ตันต่อปีนะคะ โดยใช้เงินลงทุนประมาณ สองแสนห้าหมื่น ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ เพื่อให้ไทยเราเนี่ยเป็นฮับของกรีนไฮโดรเจนในภูมิภาคนี้เนาะเพราะฉะนั้นภาครัฐเนี่ยต้องให้การสนับสนุนด้วยนะคะ โดยอาจจะเป็นการสนับสนุนแพ็กเกจที่ค่อนข้างจะเหมาะสมนะ เพื่อให้ต้นทุนของกรีนไฮโดรเจนเนี่ยมีต้นทุนที่ลดลงอย่างชัดเจนเนาะ จนสามารถแข่งขันกับราคานำเข้าได้นะคะ ซึ่งหลายประเทศเองเนี่ยทางรัฐบาลของเขาเนี่ยก็ให้การสนับสนุนอยู่แล้ว โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน หรือแม้กระทั่งการลดภาษีต่างๆนะคะ เป็นเวลามากว่า ห้าถึงสิบ ปีแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าอยากจะให้ของประเทศไทยเราเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยรัฐบาลเองเนี่ยก็ต้องให้การสนับสนุนตรงนี้ด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีธุรกิจใหม่ๆนะคะที่เรียกว่าเป็นธุรกิจใหม่ไกลกว่าพลังงานนะก็คือธุรกิจ Beyond นั่นเองนะคะ ซึ่งอันเนี้ยจะมีสองธุรกิจด้วยกันนะคะ ก็คือวิทยาศาสตร์เพื่อชีวิต อย่างเช่นธุรกิจยา อุปกรณ์ทางการแพทย์ อาหารเพื่อสุขอาหารเพื่อสุขภาพ และธุรกิจระบบปัญญาประดิษฐ์ รวมไปถึงหุ่นยนต์และเทคโนโลยีดิจิทัลด้วยนะคะ เพื่อต่อยอดไปสู่ธุรกิจ Smart Electronic ในอนาคต อันนี้ก็เป็นอีกธุรกิจหนึ่งเนาะที่น่าจะมีความเติบโตในอนาคตนะคะเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่า ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ เอง หรือว่าเทคโนโลยีต่างๆในอนาคตเนี่ยก็ต้องเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันเรามากขึ้น เพราะฉะนั้นธุรกิจเนี่ยก็ค่อนข้างจะน่าจะมีความน่าสนใจมากขึ้นในอนาคตด้วยนะคะ โดยในปีที่ผ่านมานะคะทางบริษัท Innobic Asia จำกัดเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นแกนหลักธุรกิจวิทยาศาสตร์เพื่อชีวิตนะคะก็เริ่มที่จะมีกำไรสุทธิมาแล้วประมาณสัก หกสิบ หกร้อยหกสิบ ล้านบาทนะคะจากผลประกอบการของบริษัท Lotus Pharmaceutical จำกัดที่เขาไปถือหุ้นอยู่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็บอกว่าเชื่อว่าปีนี้น่าจะมีรายได้แล้วก็กำไรเพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะว่ากำลังการผลิตเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะนอกจากนี้เองค่ะทาง Innobic นะคะก็ยังร่วมกับพันธมิตรค่ะออกผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่าต้นปีที่ผ่านมาขายที่ Lab Pharmacy แล้วก็ทางออนไลน์ด้วยล่าสุดนะคะก็บอกว่าเตรียมที่จะเปิดขายในร้านบูธแล้วก็วัตสันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะคะนอกจากนี้เองค่ะก็เตรียมออกผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะเป็นน้ำเชื่อมหญ้าหวานนะคะก็จะเป็นขนมกัมมี่ที่มีกลิ่นรสตรีผลาแล้วก็โคลารวมไปถึงเครื่องดื่มโปรตีนจากพืชด้วยนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นการดูแบบดูแลร่างกายเนาะสำหรับกลุ่มที่ต้องการรักษาสุขภาพนะคะทำให้เขาเนี่ยรับรู้รายได้จากการร่วมทุนตั้งโรงงานผลิตอาหารโปรตีนจากพืชแบบครบวงจรเลยนะคะหรือว่าที่เรารู้จักกันนาม plant-based นั่นนะคะก็คาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จเนี่ยประมาณช่วงไตรมาสสามแล้วก็ขณะนี้เองเนี่ยก็อยู่ระหว่างการเจรจากับลูกค้านะคะทั้งในประเทศไทยเองและก็ต่างประเทศด้วยเพื่อรับจ้างผลิต plant-based นะคะเพื่อส่งออกโดยคาดว่าจะมีกำลังการผลิตเนี่ยประมาณสัก สามพัน ตันต่อปีนะคะส่วนเรื่องของการจัดจับมือกับทางองค์การเภสัชกรรมเพื่อตั้งโรงงานผลิตรักษา มะเร็งนะคะแล้วก็โรงงานผลิตสารตั้งต้นหรือว่า เอ พี ไอ นะคะก็คาดว่าผลการศึกษาเนี่ยน่าจะมีความชัดเจนในปลายปีปลายปีนี้เช่นเดียวกันนะคะโดยเป็นการลงทุนอย่างต่อเนื่องเนาะในธุรกิจใหม่ของปตท.เองนะคะก็คาดว่าเขาจะค่อยๆลงทุนขยายการลงทุนไปแล้วค่อยๆเริ่มเก็บดอกออกผลเนี่ยภายใน หนึ่งถึงสอง ปีนี้แต่ว่าช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงของการเริ่มต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จำเป็นที่ต้องมีการอัดฉีดเม็ดเงินลงทุนเนี่ยอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีหนึ่งประเด็นนะคะที่น่าติดตามนะคะเพราะว่าเป็นกรณีที่มีการฟ้องร้องกันต่อเนื่องมานะคะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยมีคุณปริเยศอังกูลกิตินะคะฟ้องร้องประธานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพนะคะกับพวกนะคะข้อหาเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตนะคะหรือว่าปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเกี่ยวกับค่าไฟฟ้าแพงนะคะซึ่งศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนะคะก็มีหนังสือถึงสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานหรือว่าสนพ.
สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.นะคะให้ชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับประเด็นค่าไฟฟ้าแพง สิบเอ็ด ประเด็นนะคะก็ประกอบไปด้วยนะคะ หนึ่ง ค่ะการจัดทำแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าของประเทศโดยเฉพาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ นะคะที่เรารู้จักกันในนามของ พี ดี พี สองพันสิบแปด นั่นเองนะคะบอกว่ามีกระบวนการและก็ขั้นตอนอย่างไรมีองค์กรหน่วยงานหรือว่าใครที่เกี่ยวข้องแล้วก็มีมติที่ประชุมเป็นอย่างไรบ้างโดยให้จัดส่งแผน พี ดี พี สองพันสิบแปด เนี่ยรายงานการประชุมและเอกสารอื่นที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็สองค่ะแผน พี ดี พี สองพันสิบแปด เนี่ยมีคาดการณ์คาดการณ์ความต้องการใช้ไฟฟ้าไว้สูงและเพิ่มเป้าหมายสัดส่วนกำลังการผลิตส่วนเกินเอาไว้สูงและเพิ่มขึ้นทุกปีเป็นเพราะเหตุใดนะคะสามค่ะหน่วยงานนะคะมีการทบทวนแผน พี ดี พี บ้างหรือไม่นะคะแล้วก็มีการทบทวนทุกปีหรือเปล่านะคะหรือว่ากี่ปีต่อครั้งและมีการทบทวนแผน พี ดี พี ทันตามกำหนดเวลาหรือไม่เพราะเหตุใดนะซึ่งเป็นตามมติกฎระเบียบหรือเปล่านะคะแล้วก็สี่ค่ะหน่วยงานนะคะพบว่ามีกำลังการผลิตไฟฟ้าเกินความจำเป็นหรือเปล่านะคะหากพบว่ามีกำลังการผลิตไฟฟ้าเกินจำเป็นเนี่ยพบเมื่อใดแล้วก็หน่วยงานนั้นน่ะเข้าไปดำเนินการอย่างไรนะคะแล้วก็ข้อห้าค่ะเหตุใดนะคะจึงมีการอนุมัติให้มีการสร้างโรงไฟฟ้าหินกอง ไอ พี พี ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย เมกะวัตต์นะคะแล้วมีการอนุมัติขณะที่ปริมาณไฟฟ้าสำรองเนี่ยมีอยู่ปริมาณเกินความต้องการหรือเปล่านะคะแล้วก็เหตุผลใดเนี่ยที่ไม่มีการเปิดประมูลนั้นก็อาศัยอำนาจตามกฎหมายมติกฎระเบียบหรือว่าข้อบังคับใดมานะคะให้จัดส่งสัญญาณจัดซื้อไฟฟ้าจากภาคเอกชนโดยเฉพาะโรงไฟฟ้าหินกองนะคะข้อหกค่ะในรอบสิบปีที่ผ่านมานะคะมีปริมาณการใช้ไฟฟ้าเท่าใดแล้วก็มีกำลังการผลิตไฟฟ้าเนี่ยเท่าใดเกินความต้องการของประชาชนหรือเปล่านะคะหรือว่าต้องการเกินไปมากน้อยแค่ไหนยังไงนะคะโดยในแต่ละปีเนี่ยมีโรงไฟฟ้าแต่ละโรงผลิตปริมาณไฟฟ้าเนี่ยได้ปริมาณเท่าใดแล้วก็มีโรงไฟฟ้าที่ไม่เดินเครื่องผลิตไฟฟ้าแล้วเนี่ยมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าเขาต้องได้รับค่าตอบแทนตามสัญญาหรือเปล่านะคะมากแค่ไหนนะคะแล้วก็ถ้าหากมีเนี่ยมีกี่โรงแล้วก็แต่ละโรงเนี่ยได้รับค่าตอบแทนเนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะแล้วก็รวมไปถึงเงินที่ต้องจ่ายค่าตอบแทนตามสัญญาทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่นะคะให้จัดส่งสัญญาจัดซื้อไฟฟ้าจากเอกชนมานะคะในขณะที่ข้อเจ็ดค่ะบอกว่าปริมาณไฟฟ้าที่จัดซื้อนะคะปริมาณไฟฟ้าที่ส่งมอบให้กับกฟผ.เนี่ยในแต่ละสัญญาจ้างเนี่ยเงินค่าจ้างแล้วก็การชำระเงินค่าจ้างหรือแผนการใช้ไฟฟ้าหรือการสำรองการใช้ไฟฟ้าหรือว่าการจัดซื้อไฟฟ้าในอนาคตเนี่ยได้จัดส่งสัญญาจัดซื้อไฟฟ้าจากเอกชนแล้วก็เอกสารที่เกี่ยวข้องมาหรือเปล่านะคะแปดค่ะมีวิธีและก็หลักเกณฑ์การจ่ายค่าตอบแทนให้กับภาคเอกชนที่ผลิตไฟฟ้าอย่างไรใช้เงินจากส่วนประมาณใดนะคะให้ส่งข้อมูลย้อนหลังสิบปีมาประกอบการพิจารณานะคะข้อเก้าค่ะเหตุใดค่ะต้องจ้างเอกชนผลิตไฟฟ้าที่มีสัดส่วนมากกว่ากฟผ.
และเหตุใดเนี่ยกฟผ.เนี่ยถึงไม่มีผลิตไฟฟ้าเองนะคะ ข้อ สิบ ค่ะ มีวิธีการคิดคำนวณค่าไฟฟ้า หรือค่าไฟฟ้าอัตโนมัติผันแปรหรือว่า เอฟ ที เนี่ยอย่างไร วิธีคิดคำนวณเนี่ยถูกต้องแล้วก็สอดคล้องกับหลักวิชาการหรือว่าสากลหรือเปล่านะคะ ก็อ้างอิงจากอะไรหน่วยงานอะไรใครเป็นคนรับผิดชอบในการคิดคำนวณแล้วก็มีการฟังความคิดเห็นจากประชาชนหรือเปล่านะคะ ก็ให้แจ้งมานะคะ ในขณะที่ข้อ สิบเอ็ด ค่ะ ค่าตอบแทนนะคะ ที่ต้องจ่ายให้แก่โรงไฟฟ้าเอกชน ในกรณีที่ไม่ต้องเดินเครื่องผลิตไฟฟ้าตามข้อ หก เนี่ย ถูกนำมารวมเป็นค่า เอฟ ที หรือไม่อย่างไรนะ บอกว่าก็ให้หน่วยงานดังกล่าวเนี่ยจัดส่งเอกสารภายในภายใน สามสิบ วันนะคะ นับแต่วันที่ได้หนังสือ แล้วก็เมื่อหน่วยงานข้างต้นเนี่ยมีหนังสือชี้แจงข้อเท็จจริงมาแล้วเนี่ยก็ให้โจทก์เนี่ยตรวจสอบเอกสาร หากประสงค์จะคัดค้านให้ยื่นคำร้องคัดค้านภายใน สิบห้า วันค่ะ แต่ว่าถ้าหากว่าไม่ยื่นเนี่ยก็ถือว่าไม่ติดใจเอาความนะคะ ก็ให้เลื่อนไปฟังคำพิพากษาได้เลยนะคะ ในขณะที่คุณคมกิจตันตวานิชนะคะ เลขาธิการของทางสำนักงานกกพเนี่ยก็มีการชี้แจงว่ากกพเนี่ยได้เตรียมจัดทำคำชี้แจงตามคำสั่งศาลแล้วนะคะ โดยจะต้องไปดูในรายละเอียดก่อน แต่ว่าก็ไม่ได้มีประเด็นอะไร เพราะว่าตรงไปตรงมาอยู่แล้ว มีข้อมูลทางเทคนิคเนี่ยประกอบอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยเป็นการดำเนินการตามแผน พี ดี พี แล้วก็มีมติคณะกรรมการนโยบายพลังงาน แห่งชาตินะคะ หรือว่ากพชเนี่ยเกี่ยวข้องอยู่แล้ว นอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังมีการประเมินจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ พิจารณาอย่างรอบคอบทั้งหมดมาแล้วด้วยนะคะ ในขณะที่ประเด็นไฟฟ้าเกินเนี่ยก็ยังมีโรงไฟฟ้าเพิ่มอีก หนึ่งพันสี่ร้อย เมกะวัตต์ โรงไฟฟ้าราชบุรีนะคะ เป็นโรงไฟฟ้าที่มีความสำคัญต่อทางภาคตะวันตกมากๆเลยนะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนความมั่นคงของระบบไฟฟ้าเองนะคะ ในภาคตะวันตก ทั้งในกรณีปกติแล้วก็กรณีฉุกเฉินด้วย ตามแนวทางการพิจารณาด้านความมั่นคงไฟฟ้าของกฟผ.ค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ ก็มีการรายงานว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางกกพ.เองแล้วก็กฟผ.เองเนี่ยก็มีการชี้แจงข้อมูลแล้วก็เปิดรับฟังความเห็นก่อนที่จะมีการปรับขึ้นค่า เอฟ ที มาโดยตลอดนะคะ เพราะว่าปัจจัยสำคัญเนี่ยที่ทำให้ค่าไฟฟ้าสูงขึ้นเนี่ยก็มาจากก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยที่ปรับตัวลดลงทำให้ต้องเพิ่มสัดส่วนการนำเข้าก๊าซ แอล เอ็น จี ในตลาดจรเนี่ยเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ยตลาด แอล เอ็น จี เองเนี่ยก็มีราคาสูงมากทำให้ค่า เอฟ ที เนี่ยสูงขึ้นตามไปด้วยนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยก็มีการใช้ แอล เอ็น จี นำเข้าที่มีราคาสูงกว่าในก๊าซในอ่าวไทยเราอยู่แล้ว แต่ว่ากรณีเนี้ยพออย่างที่บอกว่าพอเป็นช่วงของสงครามเนาะมีสงครามรัสเซียยูเครนมีปัญหาของโควิดต่างๆเนี่ยก็ทำให้ แอล เอ็น จี ตลาดโลกเนี่ยปรับตัวสูงขึ้น แต่ว่าเราก็จำเป็นที่ต้องนำเข้ามาเพื่อใช้ในการผลิตไฟฟ้าเพิ่มขึ้นนะคะ เป็นการสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานไม่ให้เกิดปัญหาไฟตกไฟดับเนาะในขณะที่เรื่องความพร้อมจ่ายค่าไฟฟ้านะคะ หรือว่าค่า เอ พี ซึ่งอันนี้ปกติแล้วเนี่ยสัญญาซื้อขายกับโรงไฟฟ้าขนาดไหนเนี่ยเขาต้องมีอยู่แล้วโรงไฟฟ้าประเภท cogen แล้วก็โรงไฟฟ้าประเภท firm contract นะคะอันนี้เขาคือโรงไฟฟ้าพวกนี้เขาต้องมีการ standby เพื่อมีความพร้อมในการเดินเครื่องผลิตไฟฟ้าได้อย่างทันท่วงทีคือเมื่อไหร่ที่เราเรียกปุ๊บเนี่ยไฟฟ้าต้องผลิตได้ทันทีนะคะในทุกสถานการณ์เลยเพื่อเป็นการสร้างความมั่นคงแล้วก็เพียงพอต่อความต้องการใช้เหมือนเดิมป้องกันปัญหาไฟตกไฟดับนะคะหากไม่สามารถทำได้เนี่ยโรงไฟฟ้าพวกนั้นน่ะก็จะต้องถูกปรับเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นจะต้องมีค่า เอ พี ให้เขาประกอบตามสัญญาซึ่งถือว่าเป็นไปตามมาตรฐานสากลนะคะในขณะที่แผน พี ดี พี เองเนี่ยอันเนี้ยท่านก็ชี้แจงบอกว่าต้องมีการประเมินความต้องการใช้ไฟฟ้าล่วงหน้าเพื่อลงทุนก่อสร้างโรงไฟฟ้าเนื่องจากว่าการลงทุนก่อสร้างโรงไฟฟ้าแต่ละโรงเนี่ยต้องใช้ระยะเวลานานประมาณสัก ห้าถึงเจ็ด ปีเลยทีเดียวนะคะดังนั้นเนี่ย ก็พอเศรษฐกิจขยายตัวความต้องการใช้ไฟฟ้าก็เพิ่มขึ้นแต่เนื่องจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงโควิดก็เศรษฐกิจก็หยุดชะงักเนาะความต้องการใช้ไฟฟ้าก็ลดน้อยลงทำให้ความต้องการใช้ไฟฟ้าเนี่ยหรือว่าปริมาณสำรองไฟฟ้าเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นมากกว่าความต้องการใช้ไฟฟ้าดังนั้นเนี่ยก็เป็นสถานการณ์ที่เราก็ต้องดูต่อไปเนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยถือว่าไม่เป็นอย่างที่คิดเอาไว้แต่ตอนนี้เริ่มเข้าสู่สถานการณ์ปกติแล้วก็ต้องมาดูกันว่าสถานการณ์เนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะนอกจากนี้เองยังมีปัจจัยในเรื่องของการเพิ่มกำลังการผลิตจากพลังงานหมุนเวียนให้มากขึ้นด้วยทำให้ต้องเพิ่มปริมาณสำรองเพิ่มขึ้นเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีพลังงานหมุนเวียนไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะคะหรือว่าพลังงานลมพลังงานน้ำเนี่ยทุกอย่างเนี่ยคือเราไม่สามารถผลิตไฟฟ้าได้อย่างเสถียรภาพไม่ได้ทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เรามีการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมพลังงานน้ำเราก็ต้องมีพลังงานก๊าซธรรมชาติได้แหละสำรองเอาไว้นะคะก็ถือว่าเป็นการเพิ่มกำลังการผลิตแล้วก็เริ่มความเพิ่มความมั่นคงด้วยนะคะซึ่งในยุโรปเองเนี่ยเขาก็มีการเพิ่มพลังงานหมุนเวียนแล้วก็เพิ่มปริมาณสำรองไฟฟ้าที่มากกว่าไทยด้วยถือว่าเป็นเรื่องของการสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานไฟฟ้านะคะเพราะฉะนั้นก็บอกว่าก็สามารถชี้แจงได้นะคะ ไปดูกันที่ภาคเอกชนกันบ้างดีกว่านะคะไปปิดท้ายกันสักนิดนึงนะคะทางบริษัท เอส ซี จี Chemical จำกัดมหาชนนะคะหรือว่าทาง เอส ซี จี ซี นะคะก็ได้รับโล่เกียรติคุณนะคะจากสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพองค์กรมหาชนนะคะหรือว่า บี อี ดี โอ นะคะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจากการนำแนวคิดจากการจ่ายค่าตอบแทนในการบริการของระบบนิเวศนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในการประเมินคุณค่าความหลากหลายทางชีวภาพโดยได้มีการนำไปประยุกต์ใช้กับโครงการฟื้นฟูป่าต้นน้ำเขายายดาจังหวัดระยองนะคะเพื่อให้เห็นคุณค่าและก็ประโยชน์ที่ได้รับจากระบบนิเวศอย่างยั่งยืนด้วยค่ะโดยคุณน้ำทิพย์สำเภาประเสริฐนะคะผู้อำนวยการฝ่ายบริหารแบรนด์และกิจการเพื่อสังคมของทาง เอส ซี จี ซี นะคะบอกว่า ตอนนี้เองเนี่ยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกก็ส่งผลกระทบต่อสังคมและก็สิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นอย่างมากแล้ว และเราก็เห็นผลแล้วนะคะ ก็ทำให้ความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยเริ่มลดน้อยลง ซึ่งอาจนำไปสู่การสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิต และก็วิกฤตการณ์ทางอาหารได้ในที่สุดนะคะ ดังนั้นเนี่ยทาง เอส ซี จี ซี เองเนี่ยก็จึงดำเนินโครงการฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์นะคะ เพื่อเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพตามมาตรฐานสากลนะคะ ผ่านโครงการฟื้นฟูป่าต้นน้ำเขายายดาที่จังหวัดระยองนะคะ และโครงการบ้านป่า เอส ซี จี ซี มาอย่างต่อเนื่องเลย ทำมานานและกว่ามากกว่า สิบ ปีแล้วด้วยนะ ซึ่งสามารถเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ ในระบบนิเวศทั้งทางบกแล้วก็ในทางทะเลเนี่ยได้อย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีหัวใจสำคัญเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะ ก็ได้แก่นวัตกรรมเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมนะคะ รวมทั้งเครือข่ายความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอง ภาคเอกชน แล้วก็ภาคประชาชนนะคะ อย่างเช่น โครงการฟื้นฟูป่าต้นน้ำ อันนี้เป็นโครงการที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจกันของชุมชนรอบเขายายดาที่เป็นต้นแบบในการอนุรักษ์ป่าต้นน้ำนะคะ มีองค์การบริหารส่วนตำบลแถลแกงนะคะ เป็นสถานีวิจัยป่าต้นน้ำชายฝั่งทะเลตะวันออก สังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพเป็นต้นนะคะ แล้วก็สำหรับแนวคิดการจ่ายค่าตอบแทนในการบริการระบบนิเวศ หรือว่า พี อี เอ็กซ์ เนี่ยเกิดขึ้นจากการทำงานร่วมกันระหว่าง เอส ซี จี ซี นะคะ ชุมชนรอบเขายายดา หน่วยงานราชการท้องถิ่นนะคะ แล้วก็ บี อี ดี โอ นะคะ เพื่อเป็นการฟื้นฟูแล้วก็อนุรักษ์ป่าต้นน้ำบริเวณเขายายดาผ่านกิจกรรมต่างๆนะคะ แล้วก็มีการคำนวณตามมาตรฐานสากล เพื่อให้เห็นมูลค่าของระบบนิเวศที่ได้รับการฟื้นฟูต่อผู้ได้รับประโยชน์ทั้งนี้นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ย มูลค่าระบบนิเวศบริการหรือว่า พี อี เอ็กซ์ ของป่าต้นน้ำของเขายายดาเนี่ยนะคะ คิดเป็นมูลค่ารวมกันกว่า สองร้อย ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวนะคะ ถือว่ามูลค่าสูงทีเดียวนะคะ โดยเขายายดานะคะ ก็ตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติที่จังหวัดระยองนะคะ ครอบคลุมพื้นที่ป่าเนี่ยมากกว่า สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย ไร่เลยทีเดียวนะคะ แต่ก่อนเนี่ยเคยเป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์มากเลยทีเดียว มีต้นไม้ขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่เนี่ยโอ้โหขึ้นปะปนกันไปนะ แล้วก็ถือว่ามีความหลากหลายทางชีวภาพค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียว แต่ว่าต่อมาเนี่ยพื้นที่เนี้ยก็กลายเป็นพื้นที่ทำการเกษตรที่มีเรือนยอดเนี่ยเพียงชั้นเดียวนะคะ ก็ส่งผลกระทบต่อป่านิเวศแล้วก็ป่าต้นน้ำด้วยนะคะ ทำให้เกิดวิกฤตการณ์ภัยแล้ง ภายหลังจากการดำเนินโครงการบริหารจัดการน้ำชุมชน บ้านมาบจันแล้วก็ชุมชนอื่นๆรอบเขายายดานะคะ มากว่า สิบ ปีแล้วเนี่ย ก็จะพบว่าคือเป็นตามทำตามโมเดลสองนะสองสร้างสองเก็บจาก เอส ซี จี ซี นะคะก็ได้แก่การสร้างคนสร้างกติกาเก็บน้ำแล้วก็เก็บข้อมูลนะคะเป็นสองสร้างสองเก็บเนาะก็คือสร้างคนสร้างกติกาเก็บน้ำแล้วก็เก็บข้อมูลนะคะก็พบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เองเนี่ยป่าต้นน้ำเขายายดาเนี่ยให้น้ำในลำธารผลผลิตรวมนะคะเกือบ สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรเลยทีเดียวนะคะต่อปีนะคะนอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังมีการศึกษาที่ผ่านมาเนี่ยพบได้ว่ามีการสำรวจแล้วก็มีการแปลภาพถ่ายทางอากาศพบว่าพื้นที่ป่าไม้เนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นแล้วก็มีความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะคะมีการพบพันธุ์ไม้เนี่ยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบชนิดพันธุ์เลยทีเดียวนะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าเนี่ยมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบสามชนิดแล้วก็ยังพบว่ามีส่วนช่วยในการลดภาวะโลกร้อนด้วยนะคะทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยเนี่ยค่อนข้างจะลดลงนะถึงปีละประมาณ หนึ่งจุดหก องศาเซลเซียสเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีการช่วยกันกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมากกว่า สี่สิบ ตันคาร์บอนไดออกไซด์ต่อไร่เลยทีเดียวนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะที่น่าสนใจทีเดียวนะคะของทาง เอส ซี จี นะคะก็อยากจะให้มีโครงการอย่างนี้ขยายไปเรื่อยๆในหลายๆพื้นที่นะคะเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวแล้วก็เป็นการเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของป่าด้วยนะคะอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวพลังงานที่นำมาฝากกันไปนะคะแต่ว่าก่อนจะจากกันไปนะคะอย่าลืมนะคะเข้ามาร่วมสนุกกับทางรายการของเราเรามีของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะคะก็มามอบให้สำหรับแฟนรายการนะคะอย่างเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเราก็มีการแจกไปแล้วนะคะสองชุดนะคะเป็นกล่องข้าวนะคะจากทาง Eco Group นะคะซึ่งถือว่าเขาก็เป็นผู้สนับสนุนใจดีเนาะให้กับทางรายการของเราให้กับทุกท่านทุกท่านนะคะได้ที่เข้ามาร่วมชมรายการของเราได้ร่วมสนุกกันนะคะเป็นของรางวัลเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถเป็นน้ำใจให้ได้นะคะแต่ว่าวันพฤหัสบดีแบบนี้เราไม่ได้เล่นนะคะก็จะเป็นวันอังคารนะถ้าใครสนใจนะคะก็ไปร่วมสนุกกันในวันอังคารหน้านะคะอ่ะวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วแต่ว่าก่อนจะจากกันไปขออีกนิดนึงนะคะอย่าลืมนะคะติดตามพวกเราได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะคะ thai news online dot com นะคะเว็บไซต์ energy time online dot com นะคะแล้วก็มีในส่วนของเอ่อ Instagram Twitter TikTok นะคะ Podcast YouTube Channel แล้วก็แฟน Facebook Fanpage แห่งนี้ด้วยนะคะแหมก็ นิดหนึ่งนะคะอย่าลืมนะคะช่วยกันเป็นกำลังใจให้กันนะคะวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ยิ่งเก็บโลกก็ยิ่งได้ แค่โหลด สแกน เก็บที่แอป คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก ทุกต้นที่เก็บได้จะถูกปลูกจริง เพื่อเพิ่มการดูดซับก๊าซเรือนกระจกให้กับโลก คุณช่วยเก็บเราช่วยปลูก โหลดเลย
บางจาก up level ทุกไม่ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้ โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน หรือ เอ็กโก กรุ๊ป เราไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมสร้างพลังงานเพื่อชีวิต